ราคาของสีที่เราจะได้มาเนี่ยนะครับผมมีราคาที่ค่อนข้างสูงนะครับผมบางคนเนี่ยเขาบอกว่าสีที่เขา drop ออกมานะครับราคาเป็นล้านเลยนะคุณผู้ชมนะครับ สาวีดัสสวัสดีกับคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับผมและตอนนี้คุณผู้ชมเราอยู่กับผมฟุกฟิกนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมเราอยู่กันในเกม Raycity นั่นเองครับคุณผู้ชมนะฮะเมื่อ สองสาม วันก่อนนะครับผมผมได้ลงคลิปไปคลิปหนึ่งนะครับผมเป็นคลิปเกี่ยวกับการบิงโกสีนะคุณผู้ชมนะครับผมก็วันนั้นเนี่ยนะครับก็ได้มาสองกระป๋องนะฮะเราขายกันอยู่ที่ราคาประมาณ หกแสน บาทได้นะคุณผู้ชมนะครับวันนี้นะครับผมผมมีอีกหนึ่งจุดนะครับผมที่ drop ใบบิงโกสีเช่นกันนะคุณผู้ชมนะครับแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยนะครับผมราคาของสีที่เราจะได้มาเนี่ยนะครับผมมีราคาที่ค่อนข้างสูงนะครับผมบางคนเนี่ยเขาบอกว่าสีที่เขา drop ออกมานะครับราคาเป็นล้านเลยนะคุณผู้ชมนะครับเออก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะคุณผู้ชมนะครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะคุณผู้ชมนะครับอันดับแรกเลยนะครับผมมาที่ เอ็น พี ซี นะครับผมที่ชื่อว่าผู้สำรวจเรื่องลึกลับนะคุณผู้ชมนะครับผมสำหรับ location ในการมาตรงนี้นะคุณผู้ชมนะครับก็นี่เลยนะฮะเมืองนัมซานนะครับผมอยู่ตรงธนาคารฮันกุ๊กนะคุณผู้ชมนะครับตรงบริเวณนี้นะครับผมตรงนี้เลยนะคุณผู้ชมนะครับโอเคนะครับผมก็รับตรงนี้ไปนะครับจึ๊บโอเคนะครับเออสำหรับการวิ่งตรงนี้นะครับมันมี trick การวิ่งอยู่นิดหน่อยนะคุณผู้ชมนะครับผมก็อันดับแรกเลยเนี่ยนะครับผมเรามากันที่ฝั่งขวาเลยนะคุณผู้ชมนะครับมันจะมีอุโมงค์อยู่ด้านหน้านะฮะเราจะเห็นได้ว่ามีสองทางเข้าใช่ไหมเราเข้าฝั่งขวานะคุณผู้ชมนะครับจุด checkpoint นะครับผมมันจะอยู่ที่ฝั่งขวานั่นเองฮะคุณผู้ชมนะฮะตรงปลายสุดของอุโมงค์เลยนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวมาลองดูกันนี่ไงข้างหน้าเห็นละเออนี่ครับนี่เลยนะฮะเราก็เข้าไปปุ๊บแล้วพอเสร็จแล้วเราก็วิ่งกลับไปทางเดิมเลยฮะคุณผู้ชมนะฮะก็อยู่บริเวณไม่ใกล้ไม่ไกลนี่ไงเออนี่ฮะ <laughs> ไม่ใกล้ไม่ไกลจากที่ที่เรามานะคุณผู้ชมนะครับโอเคนะครับผมตรงส่วนสุดท้ายนะครับผมก็คืออุโมงค์เหมือนเดิมนะครับผมให้วิ่งไปที่อุโมงค์เหมือนเดิมนะครับแต่ว่ามันจะมีฝั่งซ้ายขวาใช่ไหมคราวนี้เราเข้าฝั่งซ้ายนะครับหลังจากที่ตอนแรกเราเข้าฝั่งขวานะคุณผู้ชมนะเพราะว่าจุดที่เราต้องไปจอดนะครับมันจะไปอยู่ฝั่งขวานะคุณผู้ชมแล้วก็มีสิ่งที่ต้องทำหนึ่งอย่างนะครับผมคือการจอดในอุโมงค์นะคุณผู้ชมเพราะว่าตรงนี้เนี่ยจริงๆมันอยู่ด้านบนนะฮะเออแต่เหมือนกับว่ามันทำไมไม่รู้ <laughs> ก็คือว่าเป็นวิธีลัดแล้วกันเนาะนี่นะครับดูในแผนที่นะฮะแล้วพอถึงถึงที่ตรงนี้ปุ๊บเราก็จอดเลยนะคุณผู้ชมนะโอเคนะครับผมเราก็จะได้เป็นเรื่องของใบบิงโกมานะคุณผู้ชมนะครับชื่อว่ากล่องลึกลับของเมืองนะคุณผู้ชมนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ต้องใช้ของที่มีชื่อว่าภาพถ่ายจาก ยู เอฟ โอ นะครับแล้วก็ข่าวสารจากเอเลี่ยนนะคุณผู้ชมนะครับผมสำหรับสองอันนี้นะครับผมภาพถ่าย ยู เอฟ โอ กับข่าวสารจากเอเลี่ยนนะครับต้องไปรับตรงไหนเดี๋ยวรอดูกันเลยนะคุณผู้ชมนะครับอ่านะครับผมแล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันเรื่องของจุดที่สองแล้วนะคุณผู้ชมนะครับตรงนี้นะครับผมจะมี เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่าคนไข้โรคประสาทนะครับสำหรับการมาตรงนี้นะครับผมก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับชื่อว่าทเวกเยโลนะครับผมอ่านชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะครับอยู่ในระหว่างกลางสี่เกือบจะไปห้านะคุณผู้ชมนะครับตรงแยกตรงนี้เลยนะคุณผู้ชมนะครับโอเคเรามารับกันนะฮะเดี๋ยวผมจะทำการวิ่งให้คุณผู้ชมดูนะครับผมว่าตรงนี้เนี่ยนะครับต้องผ่านอะไรบ้างนะคุณผู้ชมนะครับไปดูกันเลยนะฮะจึ๊บ ภารกิจนี้นะครับผมก็ไม่ยากนะครับตรงอย่างเดียวนะครับตรงยาวๆเลยนะคุณผู้ชมนะโอเคนะครับ นี่นะครับหลังจากที่เราผ่านมาจุดเมื่อกี้แล้วนะเราก็ตรงขึ้นสะพานมาเรื่อยๆเลยนะครับนี่วิ่งมาตรงนี้เลยปึ๊บอืมแล้วก็ตรงยาวๆเลยนะครับตรงอย่างเดียวเลยนะภารกิจนี้นะครับโอ้มีคนดักให้เราเว้ย โอ้โคตรชิล <laughs> นะฮะ เอาคอมโบไป เออนี่ครับ นี่ใกล้ถึงแล้วอีกนิดเดียวนะครับ อยู่ข้างหน้านี่แหละ อืมนะครับผมโอเคนะครับอ่านะครับผมตอนนี้นะครับเราก็จะได้เรื่องของข่าวสารจากเอเลี่ยนมานะคุณผู้ชมนะครับผมนะเออเดี๋ยวขอเก็บของแป๊บหนึ่งอันดับถัดไปนะครับผมก็คืออีกอันหนึ่งนะเราขาดภาพถ่าย ยู เอฟ โอ นะคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับผมว่าภาพถ่าย ยู เอฟ โอ เนี่ย drop จาก เอ็น พี ซี ตัวไหนนะคุณผู้ชมนะครับโอเคครับคุณผู้ชมนะฮะแล้วตอนนี้เราก็ถึงจุดที่สามเอา โอ้โห ชนกูปิวเลยชิบหายตอนนี้เราก็ถึงจุดที่สามในการเอ่อที่จะมา drop ของนะคุณผู้ชมนะครับ location ในการมาตรงนี้นะครับผมอยู่ตรงที่อิวจิโร่สามนะคุณผู้ชมนะครับลงมาด้านล่างเลยนะนั่นก็คืออยู่ตรงนี้นะคุณผู้ชมนะครับเยื้องๆนะโอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามารับกันนะคุณผู้ชมนะครับก็อันนี้เนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับวิ่งไม่ยากมากนะคุณผู้ชมนะครับตรงอย่างเดียวนะฮะ สบายๆนะครับผม นี่ผ่านไปอันแรก <laughs> นี่นะครับแล้วก็ตรงจุดนี้เป็นอันที่สองนะ เนี่ยโอ้โหค่อนข้างที่จะชิลเลยนะคุณผู้ชมนะครับ และตอนนี้นะครับผมเรากำลังจะถึงจุดสุดท้ายแล้วนะคุณผู้ชมนะครับอยู่ด้านหน้าเลยนะฮะก็ตรงนี้อาจจะพิเศษหน่อยนะครับโดยการกระโดดลงมาด้านล่างนะฮะ <laughs> เออนี่ครับ โอเคเรา drop มาแล้วนะครับผมภาพถ่าย ยู เอฟ โอ นะคุณผู้ชมนะครับผมนะโอเคครับผมคุณผู้ชมนะครับสำหรับการหาใบบิงโกแล้วก็สิ่งของที่จำเป็นจำเป็นนะครับก็จะมีประมาณนี้นะคุณผู้ชมนะครับสำหรับคลิปการบิงโกเนี่ยนะครับผมผมขออนุญาตแยกไปอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะคุณผู้ชมนะครับถ้าสมมติว่าใครอยากดูนะครับผมเข้ามาที่ช่องแล้วค้นหาได้เลยนะคุณผู้ชมนะครับเอาละครับวันนี้นะครับถ้าใครชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับสำหรับใครมีคำถามนะครับผมสามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะคุณผู้ชมนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีสวัสดีกับคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับผม